สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai พอดแคสต์นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรามากๆนะครับ นั่นคือเรื่องการมีสติอยู่กับปัจจุบัน หลายต่อหลายครั้งเราอาจไม่ทันสังเกตว่าเรามักจะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ โดยที่คอยตามหาความสุขจากประสบการณ์ดีๆ หรือพยายามหลีกหนีจากสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ แต่พอเราทำแบบนี้ไปนานๆ เราอาจจะรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าที่ควรครับ หรือบางครั้งก็รู้สึกว่าชีวิตยังขาดอะไรไปอยู่ดี เป็นเพราะเราไปติดอยู่กับการวิ่งหนีสิ่งที่เราไม่อยากเจอ จนลืมไปว่าบางทีความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การหลีกเลี่ยงปัญหา แต่คือการยอมรับทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตของเราครับ วันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมาลองเปลี่ยนมุมมองกันดูครับ ถ้าเราสามารถปล่อยวางจากความรู้สึกบางอย่างได้ จะทำให้เรารู้สึกเป็นอิสระมากขึ้นได้ยังไงบ้าง ในพอดแคสต์ตอนนี้ผมมี 10 สิ่งเล็กๆที่ทุกคนสามารถทำได้ เพื่อช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น และรู้สึกดีกับชีวิตในทุกช่วงเวลา ไม่ว่ามันจะเป็นช่วงที่ดีหรือช่วงที่ยากลำบาก ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับว่า 10 สิ่งนี้จะมีอะไรบ้าง ที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่มากขึ้น ข้อที่ 1 ยอมรับความเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างในชีวิตเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอครับ ไม่มีอะไรที่คงอยู่ตลอดไป การยอมรับความจริงข้อนี้จะช่วยให้เรารู้สึกเบาลงครับ เพราะไม่ต้องติดยึดกับความคงทนถาวร ลองคิดดูนะครับ เหมือนกับเวลาที่เราเห็นดอกไม้บาน แม้มันจะไม่ได้บานไปตลอดเวลา แต่ช่วงที่มันบาน เราก็ได้ชื่นชมความสวยงามของมันได้ครับ ข้อที่ 2 ใช้เวลาอยู่กับตัวเองการที่เราได้อยู่คนเดียวบ้าง ฟังเสียงความคิดของตัวเองบ้าง มันสำคัญมากๆนะครับ ลองเขียนบันทึกความคิดออกมาก็ดีครับ เพราะมันจะช่วยให้เรามองเห็นความคิดของเราได้ชัดเจนขึ้น และสามารถปล่อยวางจากสิ่งที่มากวนใจได้ง่ายขึ้นครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ บางวันที่เจอเรื่องเครียดมากๆ การได้เขียนบันทึกออกมา มันจะช่วยเราให้สามารถจัดการกับความคิดที่ยุ่งเหยิงได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่ 3 ทำกิจกรรมที่มีความหมายครับหันไปทำสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มจริงๆครับ บางคนอาจจะเลือกอ่านหนังสือ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะเลือกเล่นกีฬาก็ได้ครับ เพราะกิจกรรมที่มีความหมายมักจะทำให้เรารู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วโดยไม่รู้ตัวเสมอครับ ข้อที่ 4 เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น โซเชียลมีเดียทำให้เราเห็นชีวิตของคนอื่นในด้านที่สมบูรณ์แบบเท่านั้นครับ แต่ความจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นตลอดเวลาหรอกนะครับ ลองใช้ชีวิตของคุณเองในแบบที่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร แล้วคุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าในแบบที่คุณเป็นมากขึ้นครับ ข้อที่ 5 ฝึกทำสมาธิและมีสติให้มากขึ้น การสังเกตความคิดของตัวเองโดยไม่ตัดสินใจหรือขัดขวางมัน คุณจะสังเกตเห็นว่าความคิดเหล่านั้นหายไปได้เอง ตัวอย่างนะครับ เวลาที่คุณรู้สึกฟุ้งซ่าน ลองนั่งสมาธิสัก 5-10 นาที พยายามสังเกตลมหายใจให้ได้ และไม่นานความคิดฟุ้งซ่านเหล่านั้นก็จะเบาลง ข้อที่ 6 ใช้เวลากับธรรมชาติบ้าง ธรรมชาติช่วยให้เราเห็นภาพที่ใหญ่กว่าตัวเองครับ อย่างเช่นเวลาที่เราได้เห็นพระอาทิตย์ตก หรือเข้าไปเดินเล่นในป่า มันทำให้เรารู้สึกกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ดีมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 7 จัดระเบียบชีวิตของตัวเอง เริ่มง่ายๆครับ จากการจัดโต๊ะทำงานหรือจัดห้องนอนก่อน ทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็น การมีพื้นที่ที่เป็นระเบียบจะช่วยคุณมีสมาธิกับสิ่งที่สำคัญสำคัญได้มากขึ้น ข้อที่ 8 เลิกยึดติดกับความสัมพันธ์ที่ไม่ดี บางครั้งการยึดติดกับความสัมพันธ์ที่ไม่ทำให้เรามีความสุข มันเหมือนกับการแบกหินหนักๆไว้ตลอดเวลา เราต้องรู้จักปล่อยวางเพื่อสร้างพื้นที่สำหรับความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดีกว่าครับ ข้อที่ 9 อยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น พยายามฝึกตัวเองครับให้จดจ่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ตอนนี้ ไม่ใช่คิดถึงแต่อดีตหรือกังวลกับอนาคตมากจนเกินไป ผมเคยพูดถึงเรื่องนี้ในพอดแคสต์ในครั้งก่อนๆว่า การมีมุมมองที่ถูกต้องเกี่ยวกับเวลา จะช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันได้ดีขึ้นครับ ข้อที่ 10 ทำตามเข็มทิศในใจของตัวเอง ความต้องการจากภายในของคุณคือสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามีความหมายกับชีวิตของคุณเอง ส่วนความต้องการจากภายนอกคือสิ่งที่คนอื่นคาดหวังจากคุณ คุณควรใช้ชีวิตตามเข็มทิศในใจของตัวเองครับ มันมักจะทำให้คุณมีความสุขได้มากกว่าเสมอ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราได้พูดถึง 10 สิ่งเล็กๆ ที่จะช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียและมุมมองใหม่ๆในการใช้ชีวิตให้สมดุลมากขึ้นนะครับ การมีสติและการปล่อยวางบางสิ่งในชีวิต ไม่ใช่เรื่องที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่อะไร แต่มันเป็นการปรับเปลี่ยนเล็กๆ ที่เราสามารถเริ่มทำได้ในทุกๆวัน สุดท้ายนี้การใช้ชีวิตให้มีความสุข ไม่ใช่การหลีกหนีปัญหาหรือวิ่งตามหาความสุขตลอดเวลา แต่เป็นการยอมรับทั้งเรื่องดีและไม่ดี แล้วอยู่กับปัจจุบันให้ได้เต็มที่ ผมเชื่อว่าถ้าเราสามารถปรับวิธีคิดตรงนี้ได้ ใจเราจะรู้สึกเบาลงและมีความสุขมากขึ้นในทุกช่วงเวลาของชีวิตครับ สำหรับวันนี้รายการของเราก็ต้องขอจบลงตรงนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง อย่าลืมนำสิ่งที่เราได้พูดคุยกันไปลองปรับใช้ในชีวิตกันดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้สวัสดีครับ